เอ็นดู สายฟ้า พายุ สวมบทเป็นนักดับเพลิง จริงจัง จินตนาการล้ำมาก มีคลิปน่ารักน่ารักเรื่องราวชวนยิ้มชวนหัวเราะมาให้พี่ๆแฟนคลับได้ติดตามกัน สำหรับน้องสายฟ้า น้องพายุ ลูกชายฝาแฝดของคุณแม่ชมพู่อารยา แม้ตอนนี้จะเริ่มโตเป็นหนุ่มวัยสามขวบแล้ว แต่ก็ยังน่ารักน่าเอ็นดูขึ้นทุกวัน มีแฟนคลับหลงรักติดตามเพิ่มขึ้นตลอด ล่าสุดเช้าวันนี้ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หม่ามี้ชมพู่ก็ได้พาลูกชายฝาแฝดไปเที่ยวบ้านยายหนิงอีกครั้ง พร้อมเผยคลิปน่ารักน่ารักกับการจินตนาการของพี่สายฟ้า และพี่พายุ พร้อมเขียนแคปชั่นว่า เช้านี้บ้านยายเย็นเวอร์ ยี่สิบเอ็ด องศา